โอ้โหอันนี้ได้รับพัสดุนะเป็น ข้างในน่าจะเป็นเสื้อนะก็ เป็นเสื้อรุ่น ส่งมาจาก คุณวิไลพรแซ่ตั้งหรือว่าท่านรองนะท่านรองเป็นอาจารย์นะฮะ ส่งเสื้อรุ่นมาให้น้าเล็ก จะดูกันว่า หน้าตาเป็นยังไงนะ เขามีงานเลี้ยงรุ่นกันเมื่อคืนแต่ว่าน้าเล็กไม่ได้ไป อยู่ไกล หวังว่าปีหน้าคงได้มีโอกาส
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
นี่ฮะ พัสดุเปิดแล้วนะออกมาก็เป็นเสื้อฮะนะ เรือเอกกิตนัย หรือว่าเล็ก เพื่อนม.6 นะม.6 คือว่ามัธยมตอนปลายนะ ที่ โรงเรียนปราสาทวิทยาคาร คือปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะ นี่ฮะ ครูวิเป็นคนจัดการดูแลฮะครูวิหรือว่าท่านรองวินะ เนี่ย PWK ก็คือปราสาทวิทยาคาร 12 คือรุ่น 12 อเล็กสั่งเบอร์ XL นะใหญ่ไปหรือเปล่าก็ไม่เป็นไร เราใส่สบายๆ นี่ฮะสวยงามฮะนะ เนี่ยด้านหลังปวครุ่น 12 เพื่อนกันตลอดไปแน่นอนฮะเราเป็นเพื่อนกันตลอดไปอยู่แล้ว แขนก็ทรงสวย อันนี้แขนสีขาวก็แถบสีแสดนะ แขนสีแสดแถบสีขาว นะนี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของพวกเราตอนที่ เรียนอยู่นั้นเรา จะใช้คำว่าแสดขาวนะนี่โอ้โหมีเนี่ยตรงนี้ แถบ PWK นะ12นะโอ้โห ละเอียดละเอียดสวยงามยอดเยี่ยมเดี๋ยวลองใส่ดู เป็นไงฮะใส่แล้ว เท่เลยฮะดู วัยรุ่นขึ้นมาเลยนะ สวยงามฮะสวยงาม PWK 12 นะรุ่น 12 สวยงามฮะสวยงามสวยงาม เนี่ย ด้านหลังก็ นู่นนะฮะ เท่เลย นี่แหละ เพื่อนกันถึงวันหนึ่งที่เรา จากกันไปนานแสนนานเราก็คงมีโอกาสได้กลับไปเจอกันนะปีนี้น้าเล็กไม่ได้ไปเลี้ยงรุ่นนะ แต่ว่าก็ได้ติดตามข่าวคราวของเพื่อนที่ไปเลี้ยงกันอยู่ตลอดเวลานะ ก็คิดว่าโอกาสหน้ามีโอกาสคงจะได้เจอกันนะเพื่อนๆนะ พี่น้องชาวปวคนะ รุ่น 12อ่ะสำหรับคลิปนี้นะ ก็ ขอบคุณ เพื่อนในรุ่นนะที่จัดให้มีเสื้อแบบนี้นะแล้วก็ขอบคุณครูวิที่เป็นธุระจัดหาให้นะส่งมาให้ โอ้โหไม่ได้ ส่งค่า <laughs> ส่งเสื้อด้วยนะ ค่าไปรษณีย์นะก็ ต้องขอบคุณท่านรองมากๆเลย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ผมสวัสดีครับ